นำหาคนซื่อสัก คนซื่อหักซื่อสัก ก็มีแต่เฮาผู้เดียวนี่ตัวเนาะ
เอ้า ยายจ๋านั่นมาแล้ว
ซัก ซักอีหลีติลูก
แม่
ซัก แม่มาดีใจหลายแท้ลูก แก้ว
ปาด
ไอ้ซักอีหลีลูก
ไอ้ซัก
ซัก
แม่นเจ้าอีหลีติเดี๋ยวนี้ไอ้
แก้ว แม่
ปืด ไอ้มาแต่งตัวรูปหล่อกักแท้
แม่เองล่ะลูก
แม่นไอ้เหตุการณ์เหตุงานอีหยังคือได้อยู่เฮียนหลังใหญ่หลังโตกักแท้ไอ้
แก้ว แม่นพากันมาหยัง
เอา
พาอีแม่กับลูกให้มาหยังฮะ
ก็มาหาเจ้านั่นตัวไอ้
กลับไปก่อนไป กลับไปก่อนไปแก้ว
เจ้าคือว่าจังซั่นแม่
ซัก แม่เองนี่แหละลูก เป็นคนให้อีแก้วพามา แม่นี่คิดหอดมึงหลาย แม่เอาของฝากมาฝากลูกพร้อมเด้อลูกเนี่ย
แม่
อีอ่อนแอน มันก็นอนคิดหอดมึงอยู่สุมือ
ผมขอโทษครับแม่
ซัก ที่แม่นำหามึงนี่ ก็ย้อนว่าแม่นี่ อยากเห็นหน้าลูกก้อนตายได้ลูกซัก
แม่ เจ้าจะบอกไปทัวร์อะไรแม่ เจ้าอยู่ดีสบายพวกเขาผมขอโทษออนแอนลูกพ่อ
แม่สำบายดีลูกกินข้าวกระแซบได้ซักเดี๋ยวนี้แม่
แม่นบอกแก้ว
อีเมีย เจ้าอย่ามาเว้า
เอา
เจ้าสิไปตัวเราเห็นหยัง ไอ้เอ้ยเว้าเลี้ยงอีเมียของเฮานั่นน่ะเจ็บออดอดแอดแอดเที่ยวเข้าตั้งแต่โรงพยาบาลอยู่บ่เศร้า อีหลีได้
เห็นอยู่บ่ แม่ เจ้าต้องรักษาสุขภาพดีๆนะแม่ออนแอนลูกพ่อ
อีอ่อนแอ
พ่อ
พ่อคิดฮอด
พ่อจ๋า อ่อนแอนขึ้นหอดพ่อนะพ่อ
พ่อก็คิดฮอดหนูคือกัน
อ่อนแอนเอาการวันพ่อที่คุยเห็นมาฝากพ่อนะนะจ๊ะ
กาดมันพ่อ
เฮ้ย
จ้ะพ่อ
ฟ้าวมาเลยฟ้าว
หมูอยู่โรงเรียนน่ะ
อะไร
มันว่าอ่อนแอนอีลูกบ่มีพ่อมีแม่
เนี่ยฟ้าวมา
อ่อนแอนคิดหอดพ่อเด้อพ่อ
ฟ้าวมา เพีย
พ่อจ๋า
ลูก พ่อขอโทษพ่อมาเห็นงานลูก นี่ แก้ว
เป็นยังไง
พากันกลับบ้านไป
อะไร
พากันกลับบ้านแม่เอาเงินที่ไปแม่ ไปซื้อเข่าด้วยแม่นะ
ซัก
พากันกลับบ้านก่อนไป
สิว่าให้แม่น่ะขึ้นไปพักอยู่ในบ้านก่อนในบ่ลูก
แม่นอยู่ไอ้เดี๋ยวนี้นะ
การเลยค่ะ
ข่อยทั้งหิวน้ำทั้งปวดเหี่ยวได้บัดนี้
คุณนาย
เงินจะพูด
คุณ คุยอะไรกันนะคะ
มันคือเป็นจังสี่เรา
แม่แม่ลูกๆพูดอะไรกัน
ที่รักจ๋า อันเนี้ย เป็นขอทาน มาตามตื้อขอเงินพี่ พี่ไล่ยังไง มันก็ไม่พากันไป
อย่าไปเสียค่ะคุณนาย
ก็ไล่ไปสิคะฉันรอนานแล้วร้อน
จัดการ
โอ้
อย่าไปเสียมันค่ะ
เอางี้ที่รักจ๋า เข้าไปรอในบ้านดื่มน้ำเย็นๆก่อนไป
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์เดี๋ยวถ้ามันไม่กลับนะเดี๋ยวพี่ตามตำรวจมาลากคอมันกลับเอง
รีบตามมานะคะ
โอเคจ้ะที่รัก
จะอาบน้ำรอนะ
จ้า
รีบไล่มันไป
ทำไมใจอ่อนล่ะ
ปาติโท
ไปก่อนคุณนาย
บักไอ้สัว มึงเอาออกมาได้จังใด ว่ากูกับพี่แม่นี่เป็นพวกบนอขอท่าน บ่ได้แท้ มึงได้ดี ก็ย้อนเกาะเมียกินนี่เอง
มึงจะมาปากดีได้ตาสวด กูว่าเคยมีน้องอีกคนอย่างมึง สุดใสหัวสุไป
สัก คือเว้าแบบนี้ล่ะลูก แม่อุตส่าห์เตรียมสิ่งเตรียมของมาฝากลูก มันสิบาปเด้อสักเว้าแบบนี้นะลูก
ใครลูกมึงวะอีแก่ อีหวงบอก มึงมาทำไมนะ กลับไปไป เก็บข้าวของ กลับบ้านนอกไปซะ
แม่ ในเมื่อเขาบ่ให้เฮาอยู่ เฮาก็บ่ต้องอยู่แม่ คืนเมื่อบานเฮาซะเนาะแม่เนาะ
กูว่าไป กูว่าไป
พ่อจ๋า พ่ออย่าเห็นแบบนี้กับยายเลยพ่อ
สัก
ใครพ่อของมึง กูไม่เคยมีลูกหน้าตาแบบนี้
พ่อคือว่าแบบนี้พ่อ
นี่จดหมายของมึงเหรอ จดหมายของมึงเหรอ กลับไป กลับไป กลับไป
สักสัก
เนี่ยกูต้องเห็นหน้า ที่รักจ๋า
คืนเมื่อบานเฮาซะเนาะแม่เนาะ
กูว่าไป กูจะอยู่กับลูกกู สัก
เจ้าสิไปหามันเลยหยัง ลูกสวยๆจังสิ แม่ คืนเมื่อบานเฮาซะเนาะแม่เนาะ ไปแม่ไป
พี่น้องเอ๋ยอันว่าบุญคุณนี่ บ่เคยหนีไปจากไผ มีแต่กรรมและไลเขานั่นผู้กระทำบาปข้อกรรมผาดซ้ำนาวจ้องให้หอดถึงใส่เรื่องท่านตานี่ลาวาบาปเจ้า คือคิดสัวแท้นอโลกไส้เอ่ย